บาโดที่เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆว่าดี นะคะ แปลว่าเราไม่หลุดพ้น เราต้องกลับมาสังสารวัฏ แต่ก็ยังมีโอกาสจะหลุดพ้นอีกนะคะเรามี เมื่อวานที่เราคุยกัน A ไป B แล้วก็ B ไป C แล้วก็ C มา D แต่ไม่ได้การันตีว่าเราจะหลุดพ้นนะคะ อย่างน้อยเรามีอีกหนึ่งโอกาสแล้วก็ D ไป A นั่นคือการเกิดใหม่ ทั้งหมดนี้จริงๆเรามีโอกาสหลุดพ้นทุกช่วงเลยในชีวิตของเรา เรามีโอกาสหลุดพ้น ถ้าไม่หลุดพ้นในชีวิตก็ไปหลุดพ้นตอนตายไม่หลุดพ้นตอนตายก็ไปหลุดพ้นในชีวิตหลังตายครั้งที่หนึ่งถ้าไม่หลุดพ้นอีกก็ไปหลุดพ้นในชีวิตหลังตายครั้งที่สอง ถ้าไม่หลุดคราวนี้ต้องมาเกิดใหม่แล้วนะคะเพราะนั้นในบาโดที่เป็นบาโดซีเนี้ยเราอยู่กับพลัง เราอยู่กับการเคลื่อนไหวของพลัง ถ้าอยู่มาก ก็ไม่หลุดพ้น ในคัมภีร์บอกว่า ให้นึกถึง องค์พระ อันนี้จะเป็น คำสอนที่เป็นวัชรยานมากๆเลย ทำไมวัชรยานมีองค์พระเยอะแยะ ใครที่ไปทิเบตจะเห็นองค์พระเต็มไปหมดทุกวัด องค์พระเหล่านั้น คือรัศมีแห่งพุทธะ แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมา บางทีเป็นดวงดวง ดวงดวงเหล่านั้นบางทีเป็นสี หรือว่าเป็นลำแสง มีรูปลักษณะ รัศมีแห่งพุทธะสามารถมีรูปลักษณะ แล้วก็ในคัมภีร์ก็ถ่ายทอดออกเป็นรูปลักษณะต่างๆเช่นเรียกว่าตาลาอวโลกิเตศวรคุรุลินโปเช ชัมมา และอื่นๆมากมายมหาศาลที่นักเรียนพุทธวชรยานเรียนเพื่อฝึกที่จะเชื่อมโยงกับรัศมีแห่งพุทธะ ในบาโดเมื่อเราพลาดโอกาสที่จะหลุดพ้นในบาโดแห่งตาย เราอาจจะมีโอกาสหลุดพ้นในบาโดแห่งความธรรมดาด้วยการเชื่อมโยงกับองค์พระ เมื่อจิตของเราเกิดการตกใจ เรากลับไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยฝึกปฏิบัติ เพื่อให้จิตกลับมาสู่สภาวะที่สมดุล ตอนนี้ถ้าเราฝึกยากนึกถึงตอนเราไม่มีร่างกาย จิตที่ไม่มีรูปลักษณะ แล้วฝึก เกี่ยวกับองค์พระที่ดูเหมือนมีรูปลักษณะให้เห็นแต่จริงๆก็ไม่มี จริงๆทุกอย่างมันคือความว่างหมดเลย แต่เราฝึกแบบมีรูปลักษณะเพื่อ ให้เรารู้จักเข้าถึงคุณสมบัติแห่งพุทธะผ่านรูปลักษณะซึ่งง่ายกว่า ฝึกโดย เข้าไปในความว่างแล้วพยายามหาคุณสมบัติแห่งพุทธะให้พบ นะคะ เราจึงมีวิชามากมายที่เชื่อมโยงกับบาโดแห่งความเป็นธรรมดา และบาโดนี้ยังมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าแสงกระจ่าง บาโดแห่งแสงกระจ่างเพราะรัศมีเหล่านี้คือแสงกระจ่างค่ะ นั่นคือบาโดที่สองแล้วก็ในเอกสารอาจจะมีรายละเอียดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้ว ฟังดูแล้วบาโดไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มันน่ากลัวตรงที่จะมี ปรากฏการณ์ใหญ่3อย่างปรากฏขึ้นอันหนึ่งเรียกว่า แสง อันหนึ่งเรียกว่าเสียง ตอนนี้เราต้องคิดว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือลำแสงหรือว่ารัศมี เสียงแสง บางทีก็เรียกว่าเสียงแสงลำแสงนะคะ ก็คือ3อย่างนี้เรียกว่า Great Visions คือเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นครูเปรียบง่ายๆตอนนี้เวลาฟ้าร้อง ฟ้าร้องดังๆบางทีเราตกใจไหม บางทีเราตกใจ เรามีร่างกายเรามีความเข้าใจว่าฟ้าร้องคือปรากฏการณ์ธรรมชาติเรายังตกใจ ถ้าเราเลี้ยงแมวแมวจะวิ่งหนีหาที่แอบซ่อนเพราะเขาไม่รู้ว่าคืออะไร เขาได้ยินเสียงร้องแล้วตกใจ หรือเสียงดังที่มนุษย์ทำอย่างเสียงปะทุเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงพลุเสียงพลุ มันดังมากอย่างบางแห่งในต่างจังหวัดเนี่ยเวลามีงานศพ สมัยก่อนนะคะจุดพลุตลอดเลย แล้วสัตว์อย่างบ้านครูเคยเลี้ยงหมา หมาก็หนีออกจากบ้านไป10 วัน เราก็กลับมาเอง ผายผอมกลับมาก็คือไปลำบากกลับมาเพราะเสียง นี่คือตัวอย่างที่จะบอกเราว่าเมื่อเราไม่มีร่างกายเหลือเพียงจิต จิตของเราจะ มีสิ่งที่เป็นพลังงานของจิตถ่ายทอดออกมาเบื้องหน้า เราเหมือนมีร่างกายแต่จริงๆเราไม่มีเพราะร่างกายเราเขาเผาไปแล้วหรือว่าอยู่ในโลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความทรงจำมันเหมือนเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเหมือนตัวละครในความฝัน ที่เหมือนเราทุกอย่างแต่ไม่ใช่เราเป็นเพียงภาพสะท้อนรอยกรรมในความฝัน ภาพสะท้อนความทรงจำของเราที่เราเก็บไว้ในใจของเราแล้วเผยตัวให้เห็น เช่นกันเราจะเหมือนตัวละครที่ฝันร้าย กลัวสิ่งที่ปรากฏ นั้นถ้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวที่เราได้ยินแล้วเรากลัวขอให้นึกว่ามันดังกว่านั้นร้อยเท่าพันเท่า ในคัมภีร์เปรียบว่าเหมือนเสียงมังกรร้อยตัวรวมกันเปล่งเสียงออกมา แล้วเราไม่มีหู มีแต่จิตเพราะนั้นมันรับรู้ทันทีเสียงเปล่งเข้าไปในอากาศแล้วสะท้อนมาที่จิตของเราแต่จริงๆเสียงนั้นมาจากจิตของเราแล้วออกไปข้างนอก นั้นใน คัมภีร์จึงขอให้เรากลับไปหาบทภาวนา ขอให้กลับไปหาวิธีทำสมาธิ ที่เราเคยได้รับสำหรับวัชรยานวิธีทำสมาธิที่มีพลังมากๆคือการฝึกเชื่อมโยงกับองค์พระในตอนนี้ ถ้าเราฝึกได้ดี เราจะ เห็นองค์พระที่เราฝึก เหมือนแสงจริงๆเป็นแสงเจิดจ้าแห่งปัญญาญาณแต่เราจะ เห็นเป็นเหมือนองค์พระที่เราคุ้นเคย แล้วเราทำภาวนาต่อ ฝึกต่อ จนกระทั่งจิตเรากับจิตท่านหลอมรวมกัน เราก็จะมีโอกาสหลุดพ้นจากบาโดนี้ แสงที่ปรากฏให้เห็น เหมือนกับเราเห็นเวลาคนเขาส่องไฟหน้ารถมาแล้วเราต้องหลับตาหรือว่าแสงอาทิตย์ที่แรงกล้ามากแล้วเราต้องเอามือบังเพราะว่ามันปิดตาเราเราไม่อยากมอง สภาวะเป็นแบบนั้นนั้นสิ่งที่เราจะต้องฝึกในชีวิตของเรามันคือเรื่องของสติ เรื่องของการรู้ตัวสติก็เป็น เส้นสายของฤทธิ์ปาก แต่เราฝึกสติตรงนี้ไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวร่างกายแล้วบอกว่าฝึกสติ เรากำลังฝึกที่จะจดจำคำสอน รู้ตัวทุกอย่างว่าเรากำลังทำอะไร ในทุกอย่าง นะคะนี่เป็นอะไรที่เป็นการเตรียมตัวที่สำคัญมากๆการเตรียมตัวตายไม่ได้เกิดขึ้นบนเตียงนอน ในบ้านหรือโรงพยาบาลก่อนเราจะหมด ลม ไม่ทัน 49 วันก็ไม่ทัน ครูให้100 วันก็ไม่ทัน ทันทีที่เราเข้าใจคำสอน เตรียมตั้งแต่วันนี้ แปลเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นบทเรียนที่จะทำให้เราจากโลกนี้ไป อย่างผ่อนคลาย อิสระ สันติ กลับสู่สภาวะเดิมแท้ที่เราเคยเป็น ทำอย่างดีที่สุด แล้ว ไม่ได้จากไปแบบเราไปคนเดียว จริงๆแล้วเรามีชีวิตมากมาย ที่เรา ขอมอบความรักความกรุณาให้ ตัวเราไปแต่ฝากความรักความกรุณาให้เราจะไม่มีวันว้าเหว ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเป็น ถ้าเราเป็นหมาแก่ ที่ไปแบบปลีกวิเวก แต่เราจะไม่วิเวกจริงๆในใจเรา เพราะว่าเรามีความรักความกรุณาให้ทุกชีวิต